น้ำนั้นนี่อร่อยดีนะที่รัก
โอ๊ย โอ๊ย อุ๊ย ขอโทษ ไปเถอะ
เออไม่เป็นไรหรอกที่รักมันเป็นอุบัติเหตุนะที่รักที่รักใจเย็นก่อนนะ ที่รักรอด้วยที่รัก
โอ๊ย
อุ๊ย ขอโทษ
ขอโทษ
อีนี่ ขอโทษ
อีนางบ้า ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษ
มานี่
คุณเจอแฟนผมเหรอ
โอ้
ขอโทษ
ที่รักเออพอเถอะนะหยุดขอโทษเถอะผมไม่ไหวแล้ว
อีกนิดเดียวเถอะนาจะได้เสมอกัน
เออใครจะไปยอมล่ะ ไป
ขอโทษได้ยินไหมฉันบอกว่าขอโทษขอโทษ
เออคุณคุณคุณรับคำขอโทษเถอะนะ แล้วก็เลิกแล้วต่อกันเถอะนะนะ
โอ๊ย ไม่ต้องขอโทษแล้วพอได้แล้วปล่อยผัวฉันออกมาเถอะ นะ